ในขั้นตอนการเจาะก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ว่า ใครจะใช้เป็นสว่านมือก็ได้นะ แต่ผมจะใช้เป็นสว่านแท่น จะเจาะง่ายกว่านะครับ เจาะนิ่งกว่าด้วย ความเสี่ยงน้อย เสี่ยงต่อการดอกหักน้อยกว่าสว่านมือนะครับ เพราะว่าดอกมันดอกเล็ก ดอกที่ใช้เจาะผมก็จะใช้เป็นขนาด 2.7 เพราะว่ามันจะเอาไปยิงเข้า น็อต M3 ได้พอดีนะครับ จะแน่นพอดีเลย ก็จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวต้องเจาะอีก 3 อันนะครับ แต่จะถ่ายให้ดูแค่อันเดียว เพราะว่ามันก็เหมือนกันนะ เวลาเจาะก็เจาะเหมือนกันเลย เดี๋ยวเจาะให้ดูอีกอันนะ อันนี้มาร์กเกินมาแล้ว ก็จะประมาณนี้ โอเค